สวัสดีครับนักเรียนวันนี้จะมาเรียนเรื่องแร่กันนะครับมีนักเรียนคนไหนรู้บ้างว่าแร่คืออะไร
แร่คือสิ่งที่มาจากธรรมชาติครับ มีทั้งหินและโลหะใช่ไหมครับครู
แล้วทำไมถึงแร่บางแร่ อย่างเช่นทองคำกับแร่ไพลินถึงมีสีสวยๆล่ะครับครู
ดีมากครับน้องโต้ แร่แต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น สี ความแข็งแรงและการนำไฟฟ้า แล้ววันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์กลุ่มเกี่ยวกับแร่กันนะครับ
หินแร่ที่ผมมาจากบ้านครับครู นี่คือเหล็กครับ
โอ้ เรามีควอตซ์ด้วย ใสๆเหมือนแก้วเลย
ไหน ลองดูสิ ว่ามันจะขูดกันได้ไหม จะได้วัดความแข็งแรงของแร่ครับครู
อย่าลืมจดคุณสมบัติของแร่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปทำโปสเตอร์ให้เพื่อนๆดู
จัดไป
เอาละครับนักเรียนทุกคนวันนี้ พร้อมไหมที่นำเสนอเกี่ยวกับโปรเจกต์แร่ที่เราไปหากันมาและค้นพบ
พร้อมครับครู แร่เหล็กแน่สามารถนำไปประดิษฐ์เครื่องมือโลหะแถมเป็นแร่ที่สำคัญมากๆในอุตสาหกรรมด้วยครับ
ส่วนคอร์สนี้มีความใสและแข็ง สามารถนำไปใช้ทำเป็นเครื่องประดับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ
ผมชอบแร่ที่มีสีสวยๆมันดูมีชีวิตชีวาและยังบอกประวัติของโลกนี้ได้ด้วย
ทุกแร่ ทุกสิ่งมีค่าทั้งนั้นถึงแม้มันจะเป็นหินเล็กๆก็มีค่าครับ
ก็เยี่ยมมากครับนักเรียนทุกคนทุกคนรู้จักแร่กันแล้วนะครับ และนักเรียนได้รู้จักคุณค่าของธรรมชาติมากขึ้นและนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ
ผมไม่คิดเลยนะว่าวิชาหินกับแร่จะสนุกขนาดนี้
ใช่ครับ การเรียนรู้มันสนุกกว่าที่คิด
แล้วเราจะหาอะไรแปลกๆมาเรียนรู้ต่อได้ไหมครับ
ได้สิโลกของแร่ไม่มีวันจบ
ดีมากครับนักเรียนเราจะได้เรียนรู้เรื่องแร่ไปด้วยกันและโลกของแร่พร้อมให้เราเรียนรู้ไปด้วยกันเสมอ